ยืนใกล้ชิดติดกับชานชาลาที่สามระมัดระวังรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาสายตะวันออกเฉียงเหนือขบวนที่สองสามกรุงเทพปลายทางอุบลราชธานีจะเข้าเทียบด้วยนะครับ ขบวนที่สองสามดูตั๋วดูป้ายดูเลขที่นั่งก่อนจะขึ้นรถไม่เข้าใจตั๋วสอบถามเจ้าหน้าที่ สัมภาระสิ่งของอย่าหลงลืมตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนขึ้นรถ
ขบวนสองสามนะครับ อีสานวัฒนานะครับ กรุงเทพอุบลนะครับ ด่วนพิเศษนะครับ ได้ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งแปดนะครับทำขบวนวันนี้นะครับ
โปรดทราบที่นี่ชุมทางบางซื่อในชานชาลาที่สามเป็นรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนากรุงเทพปลายทางอุบลราชธานีขบวนที่สองสาม ถือตั๋วรถเที่ยวนี้ขึ้นจัดหาที่นั่งให้เรียบร้อยครับ ขบวนที่สองสามออกจากบางซื่ออยู่รับส่งผู้โดยสารบางเขนหลักสี่ดอนเมืองรังสิต อยุธยานครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษปลายทางอุบลราชธานีครับ
ฝนตกอีกแล้วครับ ลงเม็ดอีกแล้วครับ ฝนไล่รถไฟอีกแล้วครับ ขบวนสองสามนะครับ อีสานวัฒนานะครับ ตอนนี้ได้ออกจากชุมทางบางซื่อแล้วนะครับ
ออกจากบางซื่อแล้วหยุดรับผู้โดยสารบางเขนต่อไปครับ โปรดทราบ ขบวนรถเที่ยวขึ้นที่จะเข้าเทียบในชานชาลาที่สามจะเป็นรถเร็ว กรุงเทพปลายทางหนองคายหนึ่งสามสาม
ฝนไล่ครับ ขบวนสองสามนะครับ อีสานวัฒนานะครับ
โปรดทราบรถเร็วหนองคายจะเปลี่ยนมาเข้าเทียบชานชาลาที่สองนะครับ ขออภัยนะครับ รถเร็วเด่นชัยสายเหนือขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดจะเข้าเทียบชานชาลาที่สอง จะเดินทางไปกับรถเร็วเด่นชัยหนึ่งศูนย์เจ็ดมีตั๋วแล้วยืนรอชานสอง